สวัสดีครับทุกคน ผมนิกจากช่อง Water Stay นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวผล Creation หรือว่าผล Barrier Rework นั่นเองครับ เอาล่ะงั้นเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ผลนี้จะมี skill M1 ด้วยครับซึ่งมันเอาไพ่มาสู้ศัตรูที่มาชน ก็จะถูกสะท้อนกลับและได้รับ damage นะครับ ซึ่งไม่ก็โคตรเท่นะครับ ดูสิ ต่อไปนะครับ skill Z Battle Up กด skill Z ค้างครับ แล้วชี้ไปที่ศัตรูย่า เห็นไหมครับเป็นการยิงตัวเองออกไปแล้วใช้กระบองทุบศัตรูนะครับ ดูใหม่นะครับ skill Z Battle Up ปูมเห็นไหมครับ โคตรเท่โคตรอันตรายเลยนะครับ เฮ้ยโปโปโป ต่อไปนะครับ skill 2 Sleight of Hand เราจะมา test กับเจ้านี่กันนะครับ กดแบบไม่ค้างครับตุ้มต่อไปนะครับ เรามาลองอีกทีแต่คราวนี้กดแบบค้างดีกว่า เอาละ Sleight of Hand ย่าเราจะพามันบินชม แล้วถ้าเรากดปล่อยมันก็จะเป็นการตบนะครับ นี่นะครับ มันดีดไปได้แล้ว damage ก็แรงอยู่นะครับ เอาละครับ skill ต่อไปนะครับ คือ Sword Block นะครับมีการเสกบล็อกออกมาแล้วจะมีดาบแทงครับสิ่งที่อยู่ในบล็อกนั้นจะโดน damage นะครับ เอาครับ ลองอีกรอบ Sword Block ต่อไปนะครับ skill V Magic City เราจะลองกับเจ้าหมอนี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นการสร้างตึกออกมาครับ ซึ่งถ้าเราไปชนเราก็จะ warp ด้วยนะครับ ส่วนถ้า monster ไปชนนะครับมันก็จะกระเด็นนะครับก็จะถูกสะท้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใหม่ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราชนมันก็จะ warp แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ คือ skill Fortify ครับ ถ้าเรากดเดินแล้วกดใช้ครับ ก็เป็นการทำแบบนี้ครับจะเป็นการสร้างแพลตฟอร์มมารองรับตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเรากด Fortify ค้างแต่เราไม่เดินนะครับ มันจะเป็นการเข้าสู่ Build Mode นะครับ หรือโหมดสร้างเลยครับ ซึ่งเราจะสร้างอะไรก็ได้ตามปรารถนาครับ ซึ่งก็จะมี limit ของมันอยู่นะครับเราสร้างได้นะครับ ส่วน skill E ของโหมดสร้างคือการทำลายนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้จะมีแค่นี้แหละ บ๊ายบายทุกคน